สวัสดีครับ คลิปนี้ครับก็จะมารีวิวไฟโซลาร์เซลล์นะครับของ Randy นะครับ เราก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับของ Randy นี่ก็คือเป็นไฟโซลาร์เซลล์ที่มีมาตรฐานสุดๆแล้วนะครับ ไฟเนี่ยอยู่ได้ทั้งคืนนะครับ ต่อหนึ่งชาร์จเนี่ยไม่เหมือนบางยี่ห้อนะครับ มันดับไปกลางทางเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนข้างในมีอันนี้ซื้อแบบหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ตัวเล็กนะครับ แต่บอกเลยว่าสว่างมาก อันนี้เป็นตัวที่สี่แล้วนะครับ ซื้อมาตัวที่สี่แล้วแกะออกมาครับ ก็จะแถมหลอดไฟนะครับหนึ่งดวง เหมือนเหมือนเขาแถมมานะครับ เหมือนเป็นตัวให้ทดลองใช้ ต่อมานะครับ มันก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวไฟ ที่จริงเราจะมีที่จับยึดน็อตเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมก็คงไม่ได้ยึดอะครับ ไม่อยากเจาะบ้านนะครับ นี่เป็นโซลาร์เซลล์มัน แล้วก็มีไฟนี่นะครับไฟ ตรงไฟนี้มีหูหิ้วด้วยนะ เผื่อเอาไปแขวนนะโคตรดีเลย แล้วก็มันจะมีพวกรีโมทนะครับ เอาไว้ตั้ง ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะตั้ง auto เลยนะครับ รีโมทนี่นะครับ รีโมท แล้วก็ใส่ถ่าน มีถ่านมาให้ อ่า นี่ถ่าน นี่มีถ่านมาให้ โอเคนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวลองใช้รีโมทนะครับ นี่รีโมท อันนี้ไม่ต่อโซลาร์เซลล์นะ แต่เปิดได้เลย มันมีแบตอยู่ ถ้าเรากด auto เนี่ย ถ้าเราเลือก auto เนี่ยก็คือ เห็นปะกล้องไม่โฟกัสอ่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนอ่ะ โอเค ถ้าเราเลือก photo ไป auto เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรนะ กลางวันไม่ติด แต่กลางคืนจะติด นี่ครับ กดได้เลย สว่างมาก นี่ติดแล้วเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวผมปิดก่อนนะ เสร็จแล้วก็จะมีตั้ง สามชั่วโมง ห้าชั่วโมง แปดชั่วโมง นะครับ แล้วก็มีค่าต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้แค่ auto อย่างเดียวนะครับ จบเลย เรามาตัวนี้โซลาร์เซลล์ นี่ขาต่อโซลาร์เซลล์ แล้วก็มีสายนะครับ ยาว รู้สึกจะยาวประมาณ ห้าเมตรนะครับ ก็เอาจุกตัวนี้มาต่อกับตรงนี้นะครับ เพื่อรับแสงโซลาร์เซลล์ชาร์จแบตนะครับ แบตก็อยู่ข้างหลังนะครับ แบตก็อยู่ข้างหลังตรงนี้ โอเคนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ครับ ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันของดีจริงๆนะครับ ของ Randy